สวัสดีครับผมทดสอบกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับนี่จะเป็น Takamine นะครับ Made in Japan จะเป็นรุ่น TDP นะครับ 70S เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ จาก dealer ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ทรงแบบว่า OM นะครับ Cutaway pickguard ก็จะเป็นแบบตัวใหญ่นะครับ พวก DMP พวกนี้ครับ ทำสีไม้หน้าเป็นสีคอนบุรีแบบนี้นะครับผมข้างหลังก็จะเป็นมอฮอกกานีนะครับ ปิกอัพเป็น Cool tube นะครับ เป็นแบบหลอดสุญญากาศข้างในครับใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ ทั้ง tuner ทั้งการปรับทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับถือว่าเป็น preamp รุ่นสูงของทางค่ายนะครับ คุณภาพคุ้มมาก ๆ เลย คอก็จะเป็นมอฮอกกานีนะครับลูกบิดเป็นแบบโครเมียมนะครับ เสียงตัวนี้ค่อนข้างจะออกไปทางอุ่นนะครับ ไม่ได้แบบว่าแหลมแบบ OM ทั่วไป อันนี้ คือคุมง่ายครับ สายจะเป็นสายเก่าแล้ว แต่ว่าโทนมันยังได้อยู่ เสียงเปล่ามันก็ถือว่าในระดับที่เป็นทรง OM อะครับ range เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ ลองแบบตีคอร์ดแบบแรงๆดูนะ คอไม่ได้อ้วนมากนะครับตีคอค่อนข้างเล่นง่าย แล้วก็เป็นรุ่นที่น้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับ ตัวเล็กเล่นง่ายสบาย พกพาสะดวกนะครับ ลุยได้ ถือว่าลุยได้เลยนะครับ ใน rate ราคาประมาณนี้ และที่สำคัญคือหายากครับ รุ่นนี้ไม่ค่อยมีคนหิ้วมาขายในไทยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ขายแค่ในญี่ปุ่น นะครับ จะค่อนข้างหายากนะครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงภาคไฟฟ้ากันสักหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ภาคไฟฟ้าก็ทำงานปกตินะครับ ในที่เราเห็นมันจะสามารถปรับเป็นพวกทุ้มกลางแหลมนะครับ เป็นนอดเลือกความถี่ของย่านกลาง แล้วก็เป็น Cool tube นะครับ ว่าเราจะ boost เสียงกีตาร์เป็นลักษณะแบบไหนนั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วผมมองว่ามันยังเป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าที่เสียงดีมากๆตัวหนึ่งนะ ลั่นๆกันไปนะครับ ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับโดยรวมเป็นกีตาร์ที่เสียงดีนะครับ ครับโดยรวมก็ประมาณนี้ส่วนสภาพโดยรวมนะครับ ผมตีประมาณ 85-90 นะครับ เพราะว่าเป็นกีตาร์ที่น่าจะเคยเอาไปเล่นกลางคืนมานะครับรอยตำหนิรอยแตกหักต่างๆเนี่ยไม่มีนะครับ ก็จะมีริ้วรอยทั่วไปนะครับ เฟรตก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ประมาณ 80-85% นะครับ แต่ไม่ถึงกับมีอาการบัสนะครับ touching ผมเซ็ตไว้ต่ำมาก ยังเล่นง่ายนะครับ ครับถ้าสนใจติดต่อได้ครับ ราคาตอนนี้ไม่ถึง 27,000 นะครับ ค่อนข้างคุ้มมาก เพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยอาจจะเกือบ 40,000 เลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าสนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ